สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน Roblox ทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมก็จะมาสอนในการลง solo Rank S ลบนะครับ นี่คือ build ของผมนะครับ ซึ่งเล่นเป็น Hollow นะฮะ ผมทำชูกันดงชูกันดะอะไรตีไปเรียบร้อยแล้ว Rank S แล้วนะฮะ ผมก็เล่นเป็นสายสปิริตเนาะ ส่วนท่านผู้ชมก็ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะฮะ ถ้าอยากให้ทำพวกเผ่าอื่นแบบ Quincy Soul Reaper อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะฮะ ถ้ามีคนดูเยอะอะเนาะ โอเค ทีนี้ก็เปิด เรนจิสึหาที่ลงดันก่อนนะฮะ ส่วน skill เนี่ย ผมจะเป็น skill แคนแล้วก็ skill ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นเซโร่นะเพราะว่าเล่นสายสปิริตเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปตอนเข้าไปเลยแหละเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในดัน Rank S แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็มาตีตัวที่อยู่ด้านนอกก่อนนะอันนี้โง่ครับ ยิง skill เซโร่ไม่โดน <laughs> เก่งมากโอเค ก็ตีตีไปนะฮะเดี๋ยวเร่งคลิปเลยแล้วกัน ก็ตีให้หมดทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา พยายามอย่าลากมอนมาเยอะเกินไปนะครับ อาจจะสู้ไม่ไหวเนาะ ก็คือให้ตีแยกฝั่งไปทีละฝั่งเนาะด้านซ้ายด้านขวา โอเคฮะเหมือนผมจะตีทันกันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพมาตอนที่ผมมาถึงประตูตีประตูเล็กเลยนะ นี่ก็ตีตัวเฝ้าประตูตัวแรกด้านนอกก่อนนะครับ ฆ่ามันให้ตายเลย แล้วก็เช็คดูรอบๆด้วยนะครับ ว่ามีน้ำเต้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าผมเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ว่าน้ำเต้ามันเป็นแบบไหนเนาะ น้ำเต้าเนี่ยต้องเก็บ5อันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ quest นะครับ มันจะมี quest ให้เราฆ่ามอนนะครับ อยู่ด้านขวานะที่มันเป็นเนี่ย4/23เนาะของผมก็อันนี้ฆ่า23ตัว mission ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ3 mission แรก mission สุดท้ายเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2 mission นะครับ ก็คือ mission ช่วยตัวประกันไม่ก็ให้ฆ่าบอสนะครับ ทีนี้ก็เนี่ย น้ำเต้านะครับเราต้องเก็บแล้วก็เอาไปส่งที่ที่เรา warp มานะ นี่ตีประตูเสร็จประตูก็จะเปิดเนาะ โอเค นี้ผมก็จะไปเช็คด้านซ้ายนะครับเพราะตีด้านขวาไปแล้ว เนี่ยมาเช็คมอนด้านซ้ายแล้วก็มาเช็คน้ำเต้าด้วยนะฮะว่ามีหรือเปล่าโอเค ตีไปตีไป ผมเล่นในโทรศัพท์อาจจะ ขัดใจ สำหรับสาย PVP นิดนึงเนาะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เล่นในคอมด้วยแหละนะครับแต่ว่าที่มาอัดในโทรศัพท์เนี่ยก็เพราะว่าคอมกากนะครับ <laughs> คอมในคอมอัดแล้วแบบ มันแหลกอะครับ โอเค หมดแล้วเนาะไม่มีน้ำเต้า สำหรับใครที่ วิธีผมนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะโดนยำตรีนนะครับ ยำตรีนเยอะมากถ้าแบบ คิดว่าตัวเองไหวก็ สามารถทำแบบนี้เลยเนี่ยมันจะโดนแบบ โดนยำตีน ยังไม่หยุดเอาเนี่ย <laughs> มันจะโดนแบบนี้ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่เปิดชูกันโดยยังไม่เปิดชูกันโดย ยิงเซโร่ ยิงเซโร่ <laughs> ยิงไม่โดนโอ้ไม่นะ โอเค นี่ก็ตีไม่อยู่เลยจะตายแล้วเปิดชูกันอะไร โอเคผมก็ จะเปิด ulti นะ ulti ที่เป็น ส่วน skill เนี่ยมันจะ แล้วแต่คนนะฮะว่า ใครได้ skill ไหนก็สามารถไปเปลี่ยนได้เนาะใช้ Product Essence โอเคอันนี้ก็ตีไปตีไป อ่าฮะอ่าฮะ โอเคก็จะโดนยำตีนิดนึงนะ เพราะ เล่นในโทรศัพท์ด้วยแหละ ก็จะอาจจะเมาๆนิดนึงเนาะ การโซโล่ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ได้มากับตีก็ อย่าเหมือนผมแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าเหมือนผมมันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้แหละ กว่าจะตีได้ แต่ว่าผม จริงๆอ่ะ มันก็แล้วมันจะสุ่มเกิดนะครับ พวกมอนพวกเนี้ยมันจะเยอะบางที่ บางทีก็จะเยอะ ด้านซ้ายด้านขวาเงี้ยบางทีก็จะเยอะตรงกลางแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมแจ็คพอตมาเจอตรงกลางที่ผมชอบทำแบบนี้บ่อยๆนะ ก็เลยโดนยำเลยนะ ตอนนี้ก็ตีจะได้แล้ว โอเคตีไปตีไป อ่าฮะ โอเค พอตีตรงนี้เสร็จนะฮะเราก็จะไป ทำ quest ของเรานะฮะ โอ้ยสั่นจังเลย <laughs> ไม่ได้ปิดสั่นไว้ นะฮะ ตีไม่ตายสักที เคาน์เตอร์ บอทมันค่อนข้างเก่งนะฮะ อ้างเลยอ้างเลย เล่นกากแล้วอ้างเลย <laughs> นะฮะโอเค โอเคก็ไปทำ quest เอ้ายังไม่หมดเหรอ ยิงเซโร่ใส่เลยนะ โอเค ฉีดเซโร่ไป ฮะ เนี่ย เราจะสังเกตเห็นน้ำเต้านะฮะโอ้ย Shopee มาอะไร หยิบน้ำเต้าไปส่งเลยนะฮะกดค่าทำไม โอเคไป ติด In Danger จะแดดได้แค่2ทีนะ โอเค แล้วก็ไปทำ quest นะ พยายามฆ่า bot ให้หมดนะครับ bot เนี่ยจะอยู่ทางขวาเนี่ย ที่มันจะบอกอยู่ด้านขวานะ ว่าต้องฆ่ากี่ตัวกี่ตัว ถ้าเรายังฆ่าไม่หมดก็พยายามฆ่าให้หมดนะฮะ มันจะได้ บวก ดวงตอนจบนะฮะว่า ถ้ายิ่ง ตรงค่านั้นมันเยอะเนี่ยได้8ก็คือมันตัน8นั่นแหละครับ ก็โอกาสได้ godly มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ พวกของ legendary อะไรเงี้ย ก็ พยายามทนๆหน่อยนะฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนตีก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็จะรันทดนิดนึง <laughs> ยิ่งเล่นในโทรศัพท์ยิ่งเครียด โทรศัพท์คอมไม่ค่อยดีก็เลย อัดในโทรศัพท์เอา ถ้าอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า นี่ก็ ไม่ค่อยได้ ทำ YouTube นะครับ นี่ก็หาก ไม่ ถูกใจอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ไปปรับปรุงตัวนะฮะ ก็อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าไมค์ก็ไมค์โทรศัพท์นะฮะ ไมค์กากๆ <laughs> นะฮะ ก็ตี quest ไปนะฮะ มันก็จะมีให้ตีอะไรแบบนี้ค่ะ quest ก็ตีไปฮะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มสบายแล้วครับ เพราะว่ามอนไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะฮะ โอเค ก็ทำ quest ตามที่ มีให้ทำนะฮะ ก็ตีไป ก็ ถ้ามี skill แบบพวกเซโร่นี่ก็ใช้ไปนะ แต่เพราะว่า ผมไม่ใช้เพราะว่าผมจะดองไว้เผื่อเจอตัวนะฮะ โอเค ก็เอาน้ำเต้าไปเก็บนะฮะ ครบให้ครบ5อันนะฮะ นี้ผมน่าจะหยิบมาประมาณ3อันแล้วมั้งครับ โอเค นี่ก็ไปตีด้านขวานะ ของกลางแมป ผมจะอธิบายใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็คือ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ผมจะเรียกส่วนด้านหน้า ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนหลังนะฮะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะมีมอนอยู่2ทางก็คือด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ก็พยายาม เล่น ทางใดทางหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีมอนตรงกลางด้วยนะฮะ ด้านหน้า ก็มอนตรงกลางก็จะไม่เยอะเท่าไหร่พวกส่วนหน้านะครับ แต่ว่ามันจะมาหนักตรงมอนข้างในฮะ พยายามอย่าตายนะฮะ เพราะว่าตายเนี่ยก็คือ เริ่มใหม่ไม่ได้นะ เพื่อนช่วยไม่ได้ด้วยเพราะว่ามาโซเลียวมาโซโล่นะ มาโซเลียวเลย <laughs> ลิ้นพันนะฮะ โอเค โอเคฮะ ลืม <laughs> ลืมเพิ่งจะมาปิด โอเค ไปต่อครับ ไปต่อ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ quest เดี๋ยวผมเปิด quest ก่อน โอเค ตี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  ตรงนี้ก็จะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงมั้ง แต่ว่าเพื่อ accessory ที่มันดีกว่านะครับ ก็ตีไปนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่ มันจะจบ ประมาณ 16 นาทีนะครับ ตอนนั้นผมตีไวสุดประมาณ10 10 14 15 นาทีเนี่ยฮะ ก็ตีตีไปนะครับ ถ้าใคร PVP เก่งหรือว่า มีพวก skill ดีๆเนี่ยก็ใช้เลยนะครับ มันจะฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะ ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับแต่ว่า กด skill ผิด <laughs> นะดูไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่อยาก solo rank S แบบไม่มีเพื่อนอย่างนี้นะ แต่อยากได้ของแบบสุ่มแล้วมันรู้สึกแบบมันชื่นใจอะ่ะ อย่างน้อยก็ไม่ได้ common นะครับ <laughs> คือได้ rare อะไรเงี้ย นะครับ อ่ะตีตีไปนะฮะ โอเค ปึ๊บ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  ก็ตีเสร็จก็จะไปตรงส่วนสุดท้ายนะ ส่วนสุดท้ายเนี่ย ส่วนสุดท้ายมันจะเป็น quest ช่วยเหลือตัวประกันหรือว่า เป็น quest ฆ่าบอสนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็น quest ช่วยตัวประกันนะครับ ถ้าสังเกตดูง่ายๆก็คือถ้าขี้เกียจอ่านนะครับ ก็มันจะเป็น slash 0/2นี่ก็คือช่วยตัวประกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น0/1นี่ก็คือฆ่าบอสนะฮะโอเค อันนี้ผมก็วิ่งหามอนอยู่นะครับ ถ้าฆ่ามอนไม่หมดเนี่ย มันก็จะทำให้ คะแนนเรามันน้อยนะฮะ แล้วมันทำให้โอกาส drop ของของเนี่ย มันลดลงไปนะฮะ เมื่อกี้เห็นมอนแล้วนะเดี๋ยวผมไปฆ่าก่อน โอเคมันวิ่งมาละ ฉีดเซโล ฉีดเซโลใส่เลย โอเค ฮะ ไม่ตายเหรอ โอ้โห โอเคฮะ โอเค ทีนี้ก็ไปในส่วนสุดท้ายครับ ในส่วนกลางเนี่ยมันก็จะมีอยู่ซ้ายขวานะครับ ก็เข้าไปตีให้หมดเลยนะครับ มันก็จะเป็นส่วนซ้ายส่วนขวานะครับ มันก็ไม่ได้แยกกันนะครับ ก็มี3ส่วนเหมือนส่วนแรกเลยเนาะ ส่วนในส่วนสุดท้ายเนี่ย มันจะมีแค่ที่เดียวเลยนะฮะ ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลเลย อันนี้ช่วยตัวประกันก็มันจะมีมอน บางไคให้เราตีนะฮะ ก็คือ มันจะโหดขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็ตี ให้ชนะนะฮะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ของ โอเค ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งฮะ ก็ อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับเพราะว่าการ PVP ของผมเนี่ยมันกระจอก มากนะฮะ เพราะเล่นในโทรศัพท์มันก็ นิดนึงนะฮะ อาจจะขัดหูขัดใจนิดนึง ขัดอกขัดใจนะ อาจจะคลับคล้ายคลับคลาในการเล่นในคอมบ้าง นิดหน่อย <laughs> แต่ว่าอันนี้คือผมตีเสร็จแล้วผมเหลือบไปเห็นมันยังไม่เต็มนะฮะ quest ในการฆ่ามอน ผมก็เลยวิ่งหานะครับ ในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีปุ่มล็อกนะฮะเนี่ยบนซ้ายแดงๆ มันก็จะขี้โกงหน่อยนะครับเพราะว่ามันใช้ทะลุได้นะฮะ ใช้ทะลุหามอนได้อะไรเงี้ยก็ พยายามกดย้ำๆๆๆๆนะ โอเค นี่ก็ตีตีไปฮะตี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  แล้ว เทคนิคในการช่วยตัวประกันเนี่ยก็คือ ให้เราเนี่ยคุยเสร็จนะฮะ คุยเสร็จแล้วให้ตีให้เขาล้มเลยนะฮะแต่ว่าอย่าให้เขาตายนะครับตีให้เขาล้มเฉยๆนะ ผมแนะนำนะครับตอนจะไปกดช่วยตัวประกันเนี่ย ผมแนะนำให้ In Danger เนี่ยหายไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแดดได้แค่2ทีนะครับแล้วมันจะ มอนเนี่ยมันจะเกิดมาตามทางแล้วเราจะวิ่งไม่ทันนะฮะ โอเคจังหวะนี้ก็ ไปฮะวิ่งไป ไปคุยกับตัวประกันนะฮะ ผมก็จะยืนรอให้ In Danger มันหายก่อนนะครับเดี๋ยว อุ้มไปแล้ว <laughs> โดนมอนตีตกกลางทางนี่แย่เลยนะฮะ โอเค ก็ยืนรอสักพักอะไม่นานเท่าไหร่ หรือเปล่า <laughs> เฮ้ย โอเค นะฮะก็ตีตีตีล้มเลยนะแต่อย่าให้ตายนะ โอเคแล้วก็แดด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  แล้วก็ให้เราเนี่ยวางตัวประกันไว้บริเวณใกล้ๆทางวาร์ปออกนะฮะ แล้วให้เรากลับไปตีมอนที่มันจะเกิดมานะครับให้หมดเลยนะครับไม่งั้นจะเป็นเหมือนผมนะครับ ถ้าตีไม่หมดเนี่ยมันจะได้แค่1นะครับแต่ถ้าตีหมดเนี่ย มันจะได้2นะครับก็คือเป็น8นั่นแหละครับ แต่ถ้าตีไม่หมดเหมือนผมจะได้7ครับโอเคครับมันก็ให้เราตีให้หมดนะครับ มันก็จะเกิดช่วงบริเวณตั้งแต่ตรงกลาง ของจุดที่2นะครับ จนถึงจุดที่1ก็จะมีทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาด้วยนะครับ ก็ดูดีๆนะฮะ อย่าตาถั่วเหมือนผมนะฮะ ไม่งั้นมันจะ ไม่ได้ของ ไม่ได้ เรียกว่าเสริมดวงด้วยฮะ <laughs> เสริมดวงนะ จะได้แบบเสริมดวงน้อยลงนะฮะ โอเคก็ ตีแล้วฆ่าให้หมดนะฮะฆ่ามอนให้หมดเลย โอเค ฆ่ามอนเสร็จแล้วเนี่ยสามารถ ไปยืนที่วาร์ปได้เลยนะฮะ เป็นการจบภารกิจเนาะ ก็ตีนานนิดนึงเนาะ ฆ่าไป นี่ก็ตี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  เนี่ยมันจะมีมอนบริเวณด้านขวาเห็นไหม ด้านขวา นี่ผมเปิดชูกันดะเนาะ แล้วก็อันติเลย จริงๆควรทำอย่างนี้นานแล้วแหละ แต่ทำไมไม่ตีทำไมไม่รู้ <laughs> โอเคนะฮะ ก็ยิงเซโร่มา ชืบครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมตีเสร็จแล้วเนาะ ครับ นี่ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนาะ ที่เราต้องตี โอเค อ่าฮะ แต่ว่าเหมือนของผมเนี่ยมันขาดไปตัวหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนเนาะ ก็งงเหมือนกันเนาะ ผมตีไป แต่ว่า มันหายไปอ่ะ นะฮะ โอเค อันนี้ก็วับกลับไปรับของได้นะครับ บินไลน์ โอเค นี่นะฮะผลสรุปของเราก็คือ ได้บวก3เอ้ยบวก2บวก1บวก1นี่นะฮะไอตอนสุดท้ายเนี่ยของผมมันได้แค่ 88% นะฮะ ซึ่งมันก็ได้แค่7เนาะ โอเค ไหนลองเปิดกล่องดูปึ๊บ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 อุ้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ แลกหมดเลยเนี่ยผมได้ Legendary ด้วยนะ แต่ก็ค่อนข้างเกลือเนาะ ไม่เป็นไรฮะ <laughs> นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะฮะ ผมขอสัก5ไลค์ได้ไหม <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย